สวัสดีครับติดตามช่องผมเยลูกสารในวันนี้ครับนี่ครับถ่ายแม่ครับ แม่ผมนะครับ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ นี่ ฝนกำลังตกเลยนะครับ บรรยากาศกำลังดีครับที่ ดูสิครับ ดูครับโอ้โห บรรยากาศบ้านเฮาครับบรรยากาศบ้านเฮา บรรยากาศแบบภาคอีสานบ้านเฮาเลยครับ นี่ครับ ตกแรงมากครับ อากาศร้อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมดีเจลูกอีสานในวันนี้นะครับ ดูนะครับ ฝนตกบ้านเราตกแรงมากครับนกบินหาที่เลยครับดูดูครับ ดูนะครับ ฝนตกได้แรงมากครับบรรยากาศดีดี จากร้อนๆนะครับ โอ้ คิดถึงตอนเราเด็กๆเลยครับเล่นน้ำนะครับ ดูครับ ดูเสียงฝนนะครับ ดูครับ ดูครับฝนตก ดูท้องฟ้าสิครับ ตกแรงครับฟังเสียงก็ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมดีเจลูกสาวในวันนี้นะครับ แม่บอกไว้ให้ผมถ่ายแม่กลัวฟ้านะครับ แต่ผมอยู่ในอำเภอไม่เป็นไรครับ อยากให้ถ่ายดูบรรยากาศฝนตกบ้านเราครับ ดูนะครับ ฝนตกดีบรรยากาศเป็นจะแล่นเล่น แต่ว่ากล้าเล่นมาไหนนะครับขัดไข่มากเดี๋ยวเขาว่าเป็นโรคโควิดอีก พยายามหลบฝนครับ เบิ่งนะครับโอ้ย ตกใส่ต้นไม้เนาะต้นบกม่วง มันครับท้องฟ้า ฟ้าก็ร้องครับ ดูนะครับ อากาศดีมากเลยครับบ้านเฮาครับผู้ใดไม่ฝนตกช่วงนี้ครับกำลังฝนลงเลย อยู่อำเภอเชียงยืนนะครับเนี่ย กินฝนตกทางภาคอีสาน ฮ้อนหลายครับพอฝนตกเนี่ยโอ้โห สุดยอดครับ คิดถึงตอนเด็กๆมากเลยไปเล่นน้ำฝนนะ นี่ครับ นี่ครับทางบ้านผมครับ ฝนกำลังตก ตกอย่างแรงเลยครับ ดูต้นมะม่วงฟิว ต้นมะกอก ดูครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมดีเจลูกอีสานในวันนี้นะครับ ช่วงนี้ผมจะถ่ายเอ่อที่บ้านนะครับเพราะผมกลับเยอรมันไม่ได้เครื่องบินไม่บินนะครับ เดี๋ยวเขาค่อยชม บรรยากาศต่างประเทศนะครับกับช่องผมได้นะครับ นี่ครับ ฝนตกอย่างแรงเลยครับ ความสวยงามครับนี่ต้นมะกอกโอ้โหฝน นี่ครับ อย่าลืมนะฮะ ดูท้องฟ้าครับมืด นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมนะครับดีเจลูกอีสานในวันนี้ครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามครับถือว่าเป็น ช่องคนอีสานบ้านเฮานะครับเพื่อผมจะบอกไทยกับอีสานมาผสมกันครับ ดูนะครับ ฝนตกโอ้ยอากาศดีเย็นสบายครับจากร้อนๆนี่ครับที่อำเภอบ้านผมนะครับมันเจิมเลยชีวิตครับ ตกนานมากเลยครับตกแบบนานมื้อแรกนี่เย็นสบายนอน ไม่ต้องเปิดแอร์ครับ นี่ครับ ดูครับ ต้นไม้นะครับโดนฝนสดชื่น อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเจลูกอีสานในวันนี้ให้ผมด้วยนะครับ คนอีสานอยู่ในวันนี้ครับผมดีเจแจ็คนะครับ ดีเจลูกอีสานนะครับ ผมก็จบคลิปนี้เท่านี้ครับขอคำว่าลาตรี ขอคำว่าสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ